ในหมู่บ้านเล็กๆที่ห่างไกลจากเมืองใหญ่มีครอบครัวยากจนที่ประกอบด้วยพ่อแม่และลูกแฝดสองคนที่ลืมตาดูโลกในคืนที่ฝนตกหนัก พ่อแม่ตั้งชื่อเด็กแฝดว่าโทนและจันเพราะต้องการให้ทั้งสองเติบโตเป็นดวงใจที่ส่องสว่างให้กับครอบครัว แต่ชีวิตของพวกเขาไม่ได้ง่ายเลยบ้านของพวกเขาทรุดโทรมอาหารแทบไม่พอกินพ่อทำงานหนักในไร่ตลอดวันแต่รายได้ที่ได้มาก็ยังไม่เพียงพอสำหรับครอบครัวเล็กๆนี้ เมื่อเวลาผ่านไปเพียง7 วันหลังลูกเกิดแม่มองหน้าลูกน้อยทั้งสองที่นอนข้างกันและถอนหายใจด้วยความกังวล
พ่อ เราจะเลี้ยงทั้งสองคนไหวหรือเปล่า
พ่อที่นั่งเงียบข้างกองไฟมองหน้าแม่ก่อนตอบ
แม่จ๋า ฉันก็ไม่รู้ แต่ฉันจะพยายามเลี้ยงพวกเขาให้โตมาเป็นคนดีให้ได้
แม่เงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดด้วยน้ำตาคลอ
บางทีเราอาจต้องยกลูกคนหนึ่งให้ครอบครัวที่มีฐานะดีกว่า อย่างน้อยเขาจะได้มีชีวิตที่ดีกว่าเรา
พ่อเบิกตากว้างเมื่อได้ยินคำพูดนี้แต่เมื่อคิดถึงความลำบากที่ลูกอาจต้องเผชิญในอนาคตเขาก็พยักหน้าอย่างลังเล
เราต้องทำแบบนั้นจริงๆเหรอแม่
ฉันไม่อยากทำแบบนี้เลย แต่ฉันอยากให้ลูกได้มีโอกาสที่ดีกว่า
เช้าวันถัดมาครอบครัวเศรษฐีที่มาจากในเมืองแวะมาที่หมู่บ้านพวกเขากำลังมองหาบุตรบุญธรรมเพราะไม่สามารถมีลูกได้เมื่อแม่เห็นครอบครัวนั้นเธอรู้สึกว่านี่อาจเป็นโอกาสเดียวที่เธอจะมอบชีวิตที่ดีกว่าให้ลูก แม่ตัดสินใจยกจันลูกชายคนเล็กให้ครอบครัวเศรษฐีทั้งที่หัวใจแทบแตกสลายเธอจูบหน้าผากลูกน้อยและพูดว่า
ลูกจ๋าแม่รักลูกมากนะ แม่ขอโทษที่ต้องทำแบบนี้ แต่แม่อยากให้ลูกมีอนาคตที่ดีกว่า
จันถูกอุ้มขึ้นรถม้าของครอบครัวเศรษฐีขณะที่แม่ยืนมองลูกน้อยที่จากไปด้วยน้ำตา ตั้งแต่วันนั้นแม่และพ่อเหลือเพียงโทนลูกชายคนโตในบ้าน พวกเขาสัญญากับตัวเองว่าจะเลี้ยงโทนให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้แม้ว่าจะต้องเผชิญกับความยากลำบากเพียงใด แต่ในใจของแม่เธอยังคงคิดถึงจันเสมอและหวังว่าสักวันเธอจะได้พบลูกชายคนเล็กของเธออีกครั้งแม้ไม่รู้ว่าวันนั้นจะมาถึงหรือไม่ หลังจากวันที่แม่ต้องตัดใจยกจันให้ครอบครัวเศรษฐีครอบครัวของโทนเหลือเพียงพ่อแม่และเขาแม้แม่จะพยายามทุ่มเทความรักทั้งหมดให้กับโทน แต่ชีวิตที่ยากจนและความเหนื่อยล้าก็ทำให้การเลี้ยงดูเขาเต็มไปด้วยอุปสรรค โทนเติบโตมาเป็นเด็กที่มีนิสัยแตกต่างจากความหวังของแม่เขาเริ่มแสดงความเกียจคร้านตั้งแต่ยังเล็กไม่ชอบช่วยงานบ้านและชอบเล่นสนุกไปวันๆ
โทนลูกต้องช่วยแม่กวาดลานบ้านนะ แม่ไม่มีแรงทำคนเดียว
แม่ทำไมต้องทำด้วยล่ะ ปล่อยมันรกไปก็ได้
แม่พยายามสอนเขาเรื่องความรับผิดชอบแต่โทนกลับกลายเป็นคนที่ดื้อรั้นขึ้นทุกวันเขาเริ่มออกไปเที่ยวเล่นกับเด็กในหมู่บ้านและบางครั้งก็ขโมยของเล็กๆน้อยๆจากร้านค้าในตลาด แม่มักจะเฝ้ามองลูกด้วยความปวดใจเธอจำได้เสมอถึงคำสัญญาที่เคยให้ไว้ในวันที่จันจากไปว่าเธอจะเลี้ยงโทนให้ดีที่สุด
ทำไมลูกถึงไม่เหมือนที่แม่หวังไว้เลย
แม่พูดรำพึงกับตัวเอง วันหนึ่งเมื่อโทนกลับมาบ้านช้ากว่าปกติแม่ถามด้วยความเป็นห่วง
ไปไหนมาลูก แม่เป็นห่วงมากเลยนะ
โทนตอบอย่างไม่สนใจ
ก็ไปเที่ยวเล่นกับเพื่อนไม่มีอะไรหรอกแม่ ไม่ต้องเป็นห่วงผมโตแล้วนะแม่
โทนแม่เลี้ยงเจ้ามาด้วยความลำบากแม่อยากให้เจ้าเป็นคนดีอย่าทำให้แม่เสียใจเลยนะลูก
แต่โทนกลับไม่ฟังเขารู้สึกว่าแม่พูดมากเกินไปและเริ่มตีตัวออกห่างจากครอบครัว เมื่อโทนโตเป็นหนุ่มเขายังคงใช้ชีวิตอย่างไร้จุดหมายเขาไม่สนใจทำงานจริงจังและชอบพึ่งพาแม่กับพ่อที่แก่ตัวลงเรื่อยๆ
แม่ครับขอเงินหน่อย ผมจะไปซื้อขนม
แม่มองเขาด้วยสายตาเหนื่อยล้า
ลูกโตแล้วนะ ทำไมไม่ลองหางานทำบ้างงานที่ตลาดมีเยอะแยะเลยลูก
งานมันเหนื่อยนะแม่ผมไม่อยากทำงานหนักมันลำบาก ขอเงินแค่นี้เองแม่บ่นอยู่ได้
แม้แม่จะผิดหวังในตัวโทนแต่แม่ก็ยังหวังว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ในสักวัน เธอคิดถึงจันที่จากไปเสมอและสงสัยว่าถ้าจันอยู่ในบ้านนี้แทนโทนชีวิตครอบครัวจะเป็นอย่างไรคงมีความสุขมากกว่านี้แน่ๆ ในค่ำคืนที่เงียบสงบแม่มักจะนั่งมองดวงดาวและภาวนาเบาๆ
จันลูกเอ๋ยแม่หวังว่าเจ้าจะมีชีวิตที่ดีไม่เหมือนกับสิ่งที่แม่เผชิญอยู่ตอนนี้
แต่เธอไม่รู้เลยว่าโชคชะตากำลังพาพี่น้องทั้งสองที่ห่างกันไปพบเจอกันอีกครั้งในอนาคต จันน้องชายที่ถูกยกให้ครอบครัวเศรษฐีมีชีวิตที่แตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิง ครอบครัวเศรษฐีซึ่งไม่มีลูกของตนเองรักจันเหมือนลูกแท้ๆพวกเขามอบทุกสิ่งที่เขาต้องการตั้งแต่เสื้อผ้าหรูหราการศึกษาและอาหารดี จันเติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยความสะดวกสบายเขาเรียนรู้การใช้ชีวิตแบบผู้ดีได้เรียนหนังสือในโรงเรียนที่ดีที่สุดและเรียนรู้มารยาทที่เหมาะสม
จันลูกเอ๋ย เจ้าคือลูกชายที่เราฝันถึงมาตลอด
พ่อบุญธรรมพูดด้วยรอยยิ้ม
ขอบคุณครับพ่อผมจะเป็นลูกที่ดี
จันตอบอย่างตั้งใจ ถึงแม้จะมีทุกสิ่งทุกอย่างจันก็ไม่ได้หยิ่งหรือทะนงตัวเขามีจิตใจอ่อนโยนและรักในการช่วยเหลือผู้อื่นเขามักช่วยเหลือเพื่อนร่วมชั้นที่เรียนอ่อนและแบ่งปันสิ่งของให้เด็กที่ยากจน แม้ว่าจะมีชีวิตที่สุขสบายแต่ในใจลึกๆจันมักรู้สึกว่างเปล่าบางครั้งเขารู้สึกว่าตัวเองไม่เหมือนคนในครอบครัว วันหนึ่งเขาถามแม่บุญธรรมว่า
แม่ครับผมเป็นลูกแท้ๆของพ่อแม่หรือเปล่า
แม่บุญธรรมถอนหายใจและมองเขาด้วยความรัก
จันเจ้าคือดวงใจของเราแม้ว่าเจ้าอาจไม่ได้เกิดจากเรา แต่เรารักเจ้าเหมือนลูกแท้ๆของเราเสมอ
จันเงียบไปและไม่ถามเรื่องนี้อีกแต่ในใจเขายังรู้สึกว่ามีบางสิ่งขาดหายไป เมื่อจันโตขึ้นเขากลายเป็นคนที่ขยันขันแข็งและมีความเมตตาเขาเริ่มธุรกิจเล็กๆของตัวเองและประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วเพราะความตั้งใจและความซื่อสัตย์ เขายังไม่ลืมช่วยเหลือชาวบ้านที่ยากจนโดยเฉพาะเด็กๆที่ขาดโอกาสเขามักพูดกับตัวเองว่า หากฉันมีโอกาสฉันก็อยากมอบโอกาสนั้นให้ผู้อื่นด้วย วันหนึ่งจันตัดสินใจเดินทางกลับไปที่หมู่บ้านเล็กๆที่พ่อแม่บุญธรรมบอกว่าเขาเคยเกิดที่นั่นเขาต้องการเห็นสถานที่ที่แท้จริงของต้นกำเนิด เมื่อมาถึงหมู่บ้านจันพบว่ามันเป็นสถานที่ที่เรียบง่ายและเงียบสงบผู้คนในหมู่บ้านดูยากจนแต่ใจดีจันเริ่มแจกอาหารและช่วยเหลือคนในหมู่บ้าน ขณะที่จันเดินผ่านหมู่บ้านเขาเห็นชายหนุ่มคนหนึ่งนั่งอยู่ในมุมหนึ่งของตลาดเสื้อผ้ามอมแมมและท่าทางเหมือนคนขาดแรงบันดาลใจจันรู้สึกแปลกๆในใจ
ทำไมเขาถึงดูเหมือนฉันตอนมองในกระจก จันคิด
แต่เขาไม่ได้พูดอะไรและยังไม่รู้เลยว่าโชคชะตากำลังนำทางเขาไปสู่ความจริงที่เปลี่ยนชีวิตเขาตลอดไป วันหนึ่งที่ตลาดหมู่บ้านซึ่งเต็มไปด้วยเสียงจอแจและกลิ่นหอมของอาหารพื้นบ้านโทนเดินเรื่อยเปื่อยด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความเบื่อหน่ายเขาไม่ได้มีอะไรทำเป็นพิเศษและมักใช้เวลาที่ตลาดเพื่อขอของกินจากพ่อค้าแม่ค้า ในขณะเดียวกันจันเดินทางมายังตลาดด้วยจุดประสงค์ที่ต่างกันเขามาที่นี่เพื่อแจกจ่ายอาหารให้กับชาวบ้านเขายืนแจกอาหารพร้อมรอยยิ้มอันอบอุ่นชาวบ้านหลายคนชื่นชมในความใจดีของเขา โทนมองไปที่แผงแจกอาหารและเขาเห็นชายหนุ่มคนหนึ่งที่แต่งตัวดีดูมีอำนาจแต่กลับมีรอยยิ้มที่เป็นมิตรอย่างไม่น่าเชื่อโทนขมวดคิ้วทันทีเพราะสิ่งที่เขาเห็นทำให้เขาตกใจ
นั่นมันเหมือนฉันเปียบ โทนคิด
จันเองก็สังเกตเห็นโทนในฝูงชนเขารู้สึกถึงบางสิ่งที่แปลกประหลาดชายหนุ่มคนนั้นดูเหมือนเขามากจนแทบไม่น่าเชื่อ จันเดินเข้าไปใกล้โทนและทักด้วยน้ำเสียงสุภาพ
คุณผมขอโทษนะครับแต่เรารู้จักกันหรือเปล่า
โทนตอบกลับด้วยน้ำเสียงดัง
ไม่รู้จักแต่หน้าตานายเหมือนฉันมาก
ทั้งสองยืนมองกันอยู่นานก่อนที่จันจะถามอีกครั้ง
ผมว่ามันคงไม่ใช่เรื่องบังเอิญคุณชื่ออะไรครับ ฉันชื่อโทนแล้วนายล่ะ ผมชื่อจัน
โทนหยุดนิ่งไปทันทีเมื่อได้ยินชื่อนั้นเพราะมันเป็นชื่อที่แม่มักพูดถึงในยามที่เธอนั่งมองดาวโทนรู้สึกเหมือนหัวใจเต้นแรงขึ้นเขาเริ่มตั้งคำถามในใจว่าคนตรงหน้าคือใครกันแน่ โทนตัดสินใจกลับบ้านและเล่าเรื่องนี้ให้แม่ฟัง
แม่วันนี้ฉันเจอผู้ชายคนหนึ่งที่ตลาดหน้าตาเหมือนฉันเขาชื่อจัน แต่งตัวดูดีมากน่าจะรวย
แม่เบิกตากว้างด้วยความตกใจ
ลูกว่าอะไรนะ จัน ลูกชายอีกคนของแม่หรอ
โทนพูดด้วยน้ำเสียงสับสน
หมายความว่าไงแม่ทำไมแม่ไม่เคยบอกฉันมาก่อนแม่มีลูกอีกคนฉันไม่ใช่ลูกแม่คนเดียวหรอ
น้ำตาเริ่มคลอเบ้าของแม่เธอนั่งลงและเล่าความจริงทั้งหมดเกี่ยวกับการยกลูกชายคนเล็กให้ครอบครัวเศรษฐีเมื่อ 20 ปีก่อน
แม่ไม่เคยลืมเขาเลย แต่แม่ก็ไม่เคยคิดว่าจะได้เจอเขาอีกครั้ง เขาคือน้องชายฝาแฝดของเอง พ่อกับแม่ไม่สามารถเลี้ยงทั้งสองคนพร้อมกันได้
ในวันถัดมาโทนกลับไปที่ตลาดและหาจันอีกครั้งเขาเดินตรงเข้าไปหาจันและพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความสับสนและอารมณ์
นายเป็นน้องชายฝาแฝดของฉัน ฉันก็ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกัน คุณหมายถึงอะไรคุณพูดเรื่องอะไรของคุณ แม่ของฉัน แม่ของเราบอกว่าเธอเคยยกลูกชายคนหนึ่งให้ครอบครัวเศรษฐีเมื่อ 20 ปีก่อน
จันนิ่งไปนานก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ
คุณหมายความว่าคุณคือพี่ชายของผมเหรอ
ทั้งสองยืนมองหน้ากันด้วยความรู้สึกหลากหลายที่ยากจะอธิบายความจริงที่ถูกปกปิดมานานหลายปีกำลังจะเปลี่ยนชีวิตของพวกเขาไปตลอดกาลหลังจากการพบกันในตลาดโทนและจันตัดสินใจกลับไปที่บ้านของโทนพร้อมกันเพื่อพบกับแม่ ทั้งสองต่างมีคำถามมากมายในใจโทนอยากรู้เหตุผลว่าทำไมแม่ถึงยกน้องชายให้คนอื่นส่วนจันก็อยากพบผู้หญิงที่ให้กำเนิดเขา เมื่อทั้งสองมาถึงบ้านแม่กำลังนั่งเย็บผ้าอยู่ในมุมห้องเธอหันมาเห็นจันและหยุดนิ่งน้ำตาเริ่มไหลอาบแก้มโดยไม่รู้ตัว
จัน ลูกของแม่แม่ขอโทษ
จันเองก็น้ำตาคลอเขาค่อยๆเดินเข้าไปหาแม่ก่อนจะนั่งลงและจับมือเธอ
แม่ผมไม่เคยรู้มาก่อนว่า ผมมีแม่แท้ๆที่รักผมแบบนี้
หลังจากทั้งสามคนนั่งลงด้วยกันแม่เล่าความจริงทั้งหมดเกี่ยวกับการตัดสินใจครั้งนั้น
แม่ไม่ได้อยากยกลูกให้คนอื่นเลย แต่ในตอนนั้นครอบครัวเราไม่มีอะไรเลยแม่กลัวว่าถ้าลูกอยู่กับแม่ลูกจะต้องลำบากแม่จึงยกลูกให้ครอบครัวเศรษฐีที่มาขอรับเลี้ยง เพราะแม่อยากให้ลูกได้มีชีวิตที่ดีกว่า
จันฟังด้วยความเข้าใจแต่โทนที่นั่งอยู่ข้างๆกลับระเบิดอารมณ์ออกมา
แล้วทำไมต้องเป็นเขาทำไมไม่ยกฉันไปแทนล่ะแม่เลือกเขาเพราะคิดว่าเขาดีกว่าฉันใช่ไหม
แม่มองหน้าโทนด้วยน้ำตาและพูดด้วยความเจ็บปวด
ไม่ใช่แบบนั้นเลยลูก แม่รักลูกทั้งสองคนเท่ากัน แต่แม่ต้องเลือกและตอนนั้นแม่ไม่มีทางเลือกอื่น
โทนยังคงไม่พอใจเขารู้สึกว่าชีวิตของเขาเต็มไปด้วยความยากลำบากในขณะที่จันได้ทุกอย่างที่เขาไม่เคยมี
นายได้ไปอยู่ในบ้านหลังใหญ่มีเงินมีทุกอย่างแล้ว ฉันล่ะ ฉันต้องโตมาในบ้านที่แทบไม่มีอะไรเลย โทนพูดกับจันด้วยความโกรธ
จันฟังด้วยความสงบและพูดเบาๆ
พี่ผมไม่ได้เลือกชีวิตนี้ผมก็ไม่เคยรู้เลยว่า ผมมีพี่ชาย และแม่อยู่ที่นี่แต่ตอนนี้เราเจอกันแล้ว เราควรเริ่มต้นใหม่ ไม่ใช่โทษกันแบบนี้
คำพูดของจันทำให้โทนเริ่มสงบลงแม้ในใจเขาจะยังรู้สึกเจ็บปวดแต่ลึกๆเขาก็รู้ว่าจันพูดถูก ในวันถัดมาจันเริ่มช่วยแม่และโทนจัดการสิ่งต่างๆในบ้านเขาซ่อมแซมหลังคาที่รั่วซื้อต้นไม้และเมล็ดพันธุ์มาให้ปลูกและสอนโทนเรื่องการทำงาน
พี่ครับผมอยากให้เราช่วยกันสร้างชีวิตใหม่ ผมไม่ได้มาแย่งอะไรจากพี่ผมแค่อยากเป็นครอบครัวเดียวกัน
โทนแม้จะยังมีความรู้สึกขัดแย้งในใจแต่เขาก็เริ่มมองเห็นความจริงว่าจันไม่ได้มาเพื่อแย่งชิงสิ่งใดแต่กลับมาเพื่อช่วยเติมเต็มสิ่งที่ขาดหายไป ในคืนหนึ่งแม่เรียกลูกทั้งสองมานั่งล้อมวงกันเธอมองหน้าทั้งสองด้วยความรักและพูดว่า
แม่รู้ว่าพวกเจ้าทั้งสองเจ็บปวดจากสิ่งที่เกิดขึ้น แต่แม่อยากให้เจ้ารู้ว่า ความรักของแม่ไม่เคยเปลี่ยนไปเลย ไม่ว่าโทนหรือจันจะอยู่ที่ไหนในหัวใจของแม่พวกเจ้าคือดวงใจของแม่ทั้งคู่
คำพูดของแม่ทำให้โทนน้ำตาไหลเขาเริ่มเข้าใจความเสียสละของแม่และเริ่มเปิดใจที่จะยอมรับจันเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว ความจริงอันเจ็บปวดที่เคยแบ่งแยกครอบครัวนี้กลับกลายเป็นสะพานที่เชื่อมต่อพวกเขาอีกครั้งจันและโทนเริ่มเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันแม้จะมีความแตกต่างแต่ทั้งสองก็เริ่มสร้างความสัมพันธ์ใหม่ที่แข็งแรงขึ้นเรื่อยๆหลังจากความจริงถูกเปิดเผยและครอบครัวได้กลับมาพบกันอีกครั้งความสัมพันธ์ระหว่างโทนและจันไม่ได้ง่ายอย่างที่แม่หวังไว้ ความแตกต่างในนิสัยและประสบการณ์ชีวิตของทั้งสองยังคงเป็นกำแพงที่ยากจะก้าวข้าม โทนยังคงเกเรและขี้เกียจแม้จันจะพยายามช่วยเหลือและแนะนำแต่โทนมักมองว่าจันกำลังพยายามโชว์เหนือ
นายคิดว่าฉันต้องการคำสอนของนายเหรอ นายแค่โชคดีที่ได้ไปอยู่บ้านเศรษฐี
โทนพูดด้วยความหงุดหงิดในวันหนึ่งเมื่อจันพยายามแนะนำวิธีปรับปรุงสวนของครอบครัว
พี่ครับผมไม่ได้พยายามทำตัวเหนือกว่าผมแค่อยากช่วยให้ครอบครัวเราดีขึ้น
จันตอบด้วยน้ำเสียงสงบ แต่คำพูดของจันกลับยิ่งทำให้โทนรู้สึกถูกเปรียบเทียบ แม่พยายามทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อมโยงระหว่างลูกทั้งสองแต่ความขัดแย้งยังคงเกิดขึ้นเป็นระยะ
โทนลูกต้องฟังจันบ้างเขาไม่ได้มาที่นี่เพื่อแย่งอะไรไปจากลูก
ผมไม่อยากฟังแล้ว แม่เขามีทุกอย่างอยู่แล้ว เขาจะเข้าใจอะไรเกี่ยวกับชีวิตเราล่ะ
โทนตอบกลับด้วยน้ำเสียงโมโห แม่ได้แต่ถอนหายใจเธอรู้ว่าต้องใช้เวลาและความอดทนเพื่อทำให้ลูกทั้งสองเข้าใจกัน วันหนึ่งขณะที่จันกำลังช่วยแม่ซ่อมหลังคาบ้านโทนออกไปเที่ยวเล่นในหมู่บ้านจนเกิดเรื่องเขามีปัญหากับกลุ่มวัยรุ่นที่ไม่ชอบหน้ากันและถูกตามมาทำร้ายที่บ้านจันรีบเข้ามาช่วยเหลือโดยไม่ลังเลแม้จะไม่เคยมีประสบการณ์ต่อสู้แบบโทนแต่เขาก็ใช้สติพยายามมาหาวิธีแก้ปัญหาจนกลุ่มวัยรุ่นยอมถอยกลับไป
นายทำแบบนี้ทำไมนายไม่ต้องเสี่ยงเพื่อฉันเลย
จันมองหน้าโทนด้วยสายตาจริงจัง
เพราะพี่คือพี่ชายของผมและเราคือครอบครัวเดียวกัน
คำพูดของจันทำให้โทนนิ่งเงียบไปเขาเริ่มรู้สึกถึงความจริงใจของจันและคิดถึงสิ่งที่เขาทำผิดพลาดในอดีต หลังจากเหตุการณ์นั้นโทนเริ่มเปิดใจที่จะฟังจันมากขึ้นแม้จะยังมีความดื้อรั้นแต่เขาก็เริ่มช่วยเหลืองานในบ้านเล็กๆน้อยๆจันเองก็พยายามไม่กดดันโทนเกินไปเขาเลือกที่จะช่วยเหลือในสิ่งที่พี่ชายยอมรับได้และค่อยๆแนะนำแนวทางใหม่ๆให้โทนทีละน้อย
แม่ดีใจที่เห็นพวกเจ้าเริ่มเข้าใจกัน แม้มันอาจจะไม่ง่ายแต่แม่เชื่อว่าความรักของครอบครัวจะทำให้เราผ่านทุกอย่างไปได้
แม้การรวมตัวของโทนและจันจะเต็มไปด้วยความท้าทายแต่ทั้งสองค่อยๆเรียนรู้ที่จะยอมรับและปรับตัวเข้าหากัน จันช่วยให้โทนมองเห็นคุณค่าในตัวเองและมีเป้าหมายในชีวิตส่วนโทนก็ทำให้จันเข้าใจถึงความลำบากที่เขาเคยเผชิญ ค่ำคืนที่ดวงดาวพร่างพรายบนท้องฟ้าพ่อกับแม่นั่งอยู่หน้าบ้านเล็กๆของเธอสายตาอ่อนล้าจากการทำงานมาทั้งวันแต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความหวังและคำภาวนา เธอเฝ้ามองลูกชายทั้งสองที่เริ่มกลับมาสร้างสายสัมพันธ์ที่เธอเคยกลัวว่าจะแยกจากกันตลอดกาล โทนและจันนั่งอยู่ข้างกองไฟแม้คำพูดระหว่างพี่น้องจะยังมีความกระอักกระอ่วนแต่ก็เริ่มมีรอยยิ้มเล็กๆที่แม่ไม่เคยเห็นมาก่อน แม่หวนคิดถึงวันที่เธอต้องตัดสินใจยกลูกชายคนหนึ่งไปความเจ็บปวดที่กัดกินหัวใจเธอมาตลอด 20 ปีไม่เคยเลือนหาย แต่ในคืนนี้เธอรู้สึกว่าชีวิตกำลังมอบโอกาสให้เธอได้แก้ไขสิ่งที่เธอคิดว่าพลาดไป
แม่แค่หวังว่าลูกทั้งสองคนจะเข้าใจกัน และรักกันเหมือนที่แม่รักพวกเจ้า แม่พูดกับตัวเองเบาๆ
เมื่อทั้งสองนั่งลงข้างแม่ในคืนนั้นแม่มองหน้าลูกทั้งสองและพูดด้วยเสียงที่อบอุ่น
ลูกเอ๋ยแม่รู้ว่ามันไม่ง่ายเลยสำหรับพวกเจ้า แต่แม่อยากให้เจ้ารู้ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอดีตแม่รักพวกเจ้าทั้งสองคนเท่ากัน โทนแม่ขอโทษที่แม่ต้องทำสิ่งนั้นในตอนนั้น แม่ไม่ได้เลือกเพราะรักจันมากกว่า แต่เพราะแม่อยากให้เขามีโอกาสที่เรามีไม่ได้
โทนนิ่งเงียบน้ำตาคลอแต่เขาไม่พูดอะไรขณะที่จันจับมือแม่และพูดว่า
แม่ครับผมไม่เคยโกรธแม่เลยผมดีใจที่ได้กลับมาเจอแม่และพี่ชายของผม
พวกเจ้าอาจไม่ได้เริ่มต้นเหมือนกัน แต่แม่เชื่อว่าพวกเจ้าจะเดินไปข้างหน้าด้วยกันได้
ในใจของแม่ความหวังที่เคยริบหรี่เริ่มกลายเป็นแสงสว่างเมื่อเห็นลูกทั้งสองค่อยๆสร้างความสัมพันธ์ขึ้นใหม่ วันหนึ่งจันกลับไปบ้านตัดสินใจเล่าเรื่องทั้งหมดให้พ่อแม่บุญธรรมฟังเขาคุกเข่าลงและพูดด้วยน้ำเสียงจริงใจ
พ่อกับแม่ครับผมได้เจอแม่แท้ๆและพี่ชายของผมแล้ว แต่ผมอยากให้พ่อกับแม่รู้ว่าผมยังรักและเคารพพวกท่านเหมือนเดิม
พ่อบุญธรรมมองหน้าจันด้วยสายตาอ่อนโยนและพูดว่า
ลูกเอ๋ยพ่อกับแม่ดีใจที่เจ้าพบครอบครัวแท้ของเจ้า เราไม่เคยคิดล้างเจ้าไว้ หากเจ้าอยากไปดูแลพวกเขา พ่อแม่จะไม่ขัด
แม่บุญธรรมเสริมด้วยรอยยิ้มอ่อนโยน เจ้าคือดวงใจของเราเสมอ
เจ้าคือดวงใจของเราเสมอไม่ว่าบ้านไหนที่เจ้าจะอยู่เจ้าก็ยังเป็นลูกของเรา
คำพูดของพ่อแม่บุญธรรมทำให้จันโล่งใจและยิ่งรักพวกเขามากขึ้น หลังจากนั้นจันเริ่มใช้ชีวิตไปไปมามาระหว่างบ้านของแม่แท้ๆและบ้านพ่อแม่บุญธรรมเขาใช้เวลาช่วยแม่แท้ๆและโทนดูแลสวนและปรับปรุงบ้านให้ดีขึ้น ขณะเดียวกันจันยังกลับไปที่บ้านพ่อแม่บุญธรรมเพื่อดูแลกิจการของครอบครัวเขาแบ่งเวลาอย่างเท่าเทียมและไม่ลืมแสดงความรักต่อทั้งสองครอบครัว วันหนึ่งพ่อแม่บุญธรรมของจันตัดสินใจมาพบกับแม่แท้ๆของจันที่บ้านในหมู่บ้านพวกเขาพูดคุยกันด้วยความเคารพและเปิดใจ
เราเข้าใจความเสียสละของท่านในอดีต และเรารู้สึกเป็นเกียรติที่ได้ดูแลลูกชายของท่าน
แม่แท้ๆของจันตอบกลับด้วยน้ำตา
ฉันขอบคุณที่ท่านเลี้ยงดูลูกของฉันให้เติบโตมาอย่างดี ฉันไม่มีอะไรจะตอบแทนได้นอกจากคำขอบคุณจากใจ
การพบกันของทั้งสองครอบครัวกลายเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความอบอุ่น ชีวิตของจันกลายเป็นสะพานที่เชื่อมโยงทั้งสองครอบครัวแม้จะไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดเวลาแต่ทุกคนกลับรู้สึกถึงความรักและความผูกพันที่แน่นแฟ้น แม่แท้ๆของจันพูดในวันหนึ่ง
แม่ไม่เคยคิดเลยว่าชีวิตที่แม่เคยเจ็บปวดในอดีตจะกลายเป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่เช่นนี้
พ่อแม่บุญธรรมเองก็ดีใจที่ได้เห็นจันมีครอบครัวแท้ๆที่รักเขาและพวกเขารู้ว่าสายสัมพันธ์นี้จะไม่มีวันขาดหาย ในค่ำคืนหนึ่งจันนั่งล้อมวงกับทั้งสองครอบครัวเขามองดูแม่แท้ๆแม่บุญธรรมและพ่อทั้งสองคนที่กำลังพูดคุยและหัวเราะร่วมกัน
นี่แหละคือสิ่งที่ผมเฝ้าฝันมาตลอด จันพูดในใจ
สำหรับจันโทนและพ่อแม่แท้ๆความรักและความเข้าใจที่เกิดขึ้นในวันนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะสร้างแต่เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วมันก็กลายเป็นสายสัมพันธ์ที่ไม่มีวันแตกสลายตลอดกาล